ผมจำได้สมัยผมเด็กไข่ใบละบาท เออ คุณมาต้องมีหลายกิโลไม่มีเลยครับผมไม่มีทองเลย ผมไม่เก็บทรัพย์สินอะไรเลยครับผม ผมตัดทุกอย่างแล้วสมบัติผมตอนนี้มีก็คือมี มีพระเครื่อง ที่สะสมมานานคือตอนแรกไม่อยากสะสมหรอกครับ แต่ไปไปไหนมาไหนครับ ยิ่งช่วงตอนหาเสียงนะมีคนจะเอาพระมาให้ครับ เอาไว้คุ้มครองนะลูกเอาไว้ดูแลตัวเองขอให้โชคดีมีชัยนะลูกนะก็จะมีคนเอาพระมาให้เยอะมาก ก็เลย มันเริ่มเยอะๆก็ เริ่มศึกษา นะครับ แล้วก็มีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งเป็นเรือนที่ผมรักมากที่สุดก็คือซื้อสมัยตอนเรียนจบ นะครับที่กลับมานะตอนอยากเรียนจบจากอเมริกามีนาฬิกาโรเล็กซ์หนึ่งเรือนก็ไม่ได้รุ่นอะไรดีหรอกครับเป็นรุ่นธรรมดาพื้นฐานมากเพราะว่าแพงกว่านั้น ไม่มีปัญญาซื้อซื้อรุ่นที่ถูกที่สุดครับเพียงแค่มันมีโลโก้โรเล็กซ์ถึงใฝ่ฝันเหลือเกินว่าอยากจะใส่นาฬิกาโรเล็กซ์ อ่า นะครับ นะแล้วก็ใส่มาจนทุกวันนี้นะ ภรรยาซื้อเรือนละห้าหกแสนก็ไม่อยากใส่ขี้เกียจระวังด้วย เดี๋ยวแม่งไปกระแทกนู่นกระแทกนี่ใช่ไหม นั้นสมบัติผมก็มีแค่นี้แหละครับมีบัตรเครดิต นะอย่างอื่นก็ทรัพย์สินอื่นก็ไม่มีอะไรนะ บอกตรงๆผมไม่กลัวแต่ผมไม่ใช่คนจนนะผมมีบัตรเครดิตไงอยากใช้แล้วก็รูดๆไปเดี๋ยวภรรยาก็ไปจ่ายเอง ถ้าเรารูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือเอาไปกดเงินให้เพื่อนแบบเดิมเนี่ยนะครับก็เขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วเขาก็รู้อย่างเงี้ยผมก็ซื้อรองเท้า Converse กางเกงรีวาย นะครับ แล้วก็ สังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้างตามโอกาสแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายผมก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องมีทรัพย์สินอะไรมากมาย อันนี้ก็ เพราะว่าแต่ก่อนก็มีเงินนั่นแหละครับหมดกับเพื่อนยังไง โมโหตัดปัญหาเลยวันนี้ผมไม่ถือเงินเลย ยอมให้เพื่อนโกรธ ใครมายืมเงินก็กูไม่มีหรอก พวกมึงทำกูจนเป็นแบบนี้นะเสียเครดิตกับลูกกับเมียไปหมดแล้ว นั้นผมไม่ก็เลยไม่ถือเงินแม่งเลยตัดปัญหา ใครว่าแม่งโทรหาทั้งวันเลยนะ ดูนี่เป็นใครวะโทรนะ
ครับสวัสดีครับพี่มาร์คครับ
ใครครับเนี่ยฮะ
พี่มาร์คครับผมกำนัน ครับพี่
อ๋อว่าไงว่าไง ครับ อ้าวคุณอาจารย์ก็แจ้งความเลยสิพี่ อืม เอาก็เล่นตำรวจสิครับจะเก็บไว้ทำไมล่ะครับก็เล่นตำรวจเลยใช้หน้าที่อำนาจหน้าที่ทางไม่ชอบ นะครับละเว้นไอ้นี่ละเว้นหนึ่งห้าเจ็ดจำคุกห้าปี ไล่ออกจากราชการด้วยแจ้งความดำเนินคดีมันเลย นะแจ้งกับผู้กำกับมันเลยเข้าไปหาผู้กำกับเลยว่าไอ้ร้อยเวรคนนี้แม่งไม่ยอมทำคดี แล้วถ้าผู้กำกับไม่ทำอะไรเล่นผู้กำกับแม่งอีกเล่นลุยเลยแล้วมีอะไรมาบอกผมแล้วกัน อ่า อ่า นั่นแหละต้องเล่นเลยเอาเป็นข่าวนะครับนะ พี่ไปหาตำรวจเลยแล้วก็ถ่ายคลิปเลยพี่ผมมาตามคดีนี้คดีนี้พี่ถ่ายคลิปส่งไปผมเดี๋ยวผมลงโพสต์แม่งเลยผมไม่กลัวหรอก นะเอาแบบนี้เลยนะ อืมเออ คือแบบตำรวจส้นตีนแบบนี้เก็บไว้ไม่ได้ เอามันต้องพี่ต้องเอามันออกจากราชการให้ได้นะต้องเอามันติดคุกนะ อย่าปล่อยไว้นะถ้าผมลุยแล้วห้ามมานะบอกแม่มันด้วยนะว่าไม่ใช่เขามาเกลี้ยกล่อมแล้วมึงทิ้งกูเป็นหมาอีกนะ เออ เอ้ยไม่ใช่กระเช้ามาอัดแม่งกูเป็นหมาไปหลายรอบแล้ว แม่งเป็นผู้ใหญ่เป็นครูไปข่มขืนลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์อายุเท่าไหร่ อนาจารใช่ไหมเออมัน มีนั่นแหละคือมันมันมันไม่ควรจะมีครูบาอาจารย์แบบนี้ เออเนี่ยดีตรงนี้แหละอายุมันน้อยไม่เป็นไร นะเพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยไว้จนกว่ามันจะเกษียณมันจะสร้างความจังไรเยอะ เอออย่างนั้นมันยังมีอายุราชการเหลือเยอะต้องรีบเอาออกไม่ใช่ว่าเอออย่าไปเห็นอนาคตมันต้องเห็นแก่อนาคตชาติ ข้าราชการจังไรเก็บไว้ทำไมกัน เออ เออแม่ก็บอกมันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามึงเอาเงินมาให้เขาล้านหนึ่ง แล้วกูจะเงียบหุบปาก บอกไปเลย เออนั่นถ้ามึงอยากมีอนาคตต่อก็เอาไปถ้าอยากจะเคลียร์นะถ้าเคลียร์กระจอกก็ง่ายอยากเคลียร์กระจอกนะมึงเอาเงินไปให้แม่เขาล้านหนึ่งแล้วก็ให้น้องก็มีทุนการศึกษาเรียนจนจบ ก็โอเค เออ นั่นแหละโอ้อย่างนี้ยิ่งไม่ควรเก็บไว้ถ้ามันโดนกันหลายคนหลายๆเรียนเก็บไว้ไม่ได้ อืมไอ้ตำรวจเนี่ยต้องเอาให้ด้วยอย่าลืมต้องล่อตำรวจด้วยงานนี้นะครับคดีอย่างนี้ไม่จำที่มึงตั้งด่านจับความเร็วเนี่ยอีกอย่างกันจังสันดาน นะไอ้เรื่องที่มันปกป้องสิทธิของประชาชนไม่ทำนะ อ่านะลุยเลยนะบอกพ่อแม่นะเฮ้ยถ้าเกิดคุณมาถอยกลางทางไม่ได้นะเว้ยถ้าลุยต้องเอาแม่งเข้าคุกให้หมด ถ้าจะเคลียร์รีบเคลียร์ให้จบก่อนถึงผมเพราะถ้าถึงผมแล้วไม่มีถอยไม่มีการเจรจาแล้ว ถ้าจะเจรจารีบเจรจาถ้าเงินน้อยไม่ต้องเจรจานะเสียเวลานะโอเคโอเคครับโอ้นี่โชคดีผมโทรกลับผมต้องการไม่รู้ใครโทรมันเต็มไปหมดเบอร์ไม่ได้ save ผมไม่ไม่ ไม่ไม่ผมไม่ค่อยรับสายแม่งมีแต่ call center โอเคครับครับครับสวัสดีครับ โทรไปแจ็คพอตเลยกู อันนี้ใครวะ เอา วันนี้อารมณ์ดีนะ พอสี่ทีพอดังเยอะวันนี้ ผมไม่เคยรับหรอกนะดูเดี๋ยวมีมีแต่ missed call เต็มหมด missed call ทั้งนั้นอ่ะ ไม่รับ มีแต่ missed call แดงแดงแดงไม่เคยรับเลยนะเพราะถ้าเป็นชื่อที่ไม่ได้ save ไม่มีทางรับ นะอย่างอย่างไงอะไรนะ อาจารย์โอเนี่ย เขาจะมีสองเบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์โปรโมชั่นแต่ผมมีเบอร์เก่าเขาก็จะใช้เบอร์โปรโมชั่นโทรหาผมก็กดทิ้งกดทิ้งกดทิ้ง เพราะรู้สึกอะไรว่าจะโทรหาระดับมาร์คอยู่ต้องใช้เบอร์โทรฟรีเนี่ยต้องมีเบอร์มีโปรถึงต้องโทรหาได้ใช่ไหมไอ้เบอร์เสียตังค์โทรไม่ได้เบอร์ที่ save ชื่อไว้ไม่โทรใช่ไหมกดแม่งทิ้งหมด ถึงแม้จะจำได้ก็ไม่รับ แล้วผมไม่ save เบอร์กันสองเบอร์สามเบอร์ save ทำไมใช่ไหมเอาเบอร์หลักๆไปเบอร์เดียวก็พอแล้ว ใครจะบ้าพกโทรศัพท์สี่ห้าเครื่องเหมือนผม ไอ้แดงเบอร์เลขเดี๋ยวมึงด้วย ชอบเอาเบอร์ประหลาดโทรมาผมไม่รับนะเว้ยบอกไว้ก่อนเบอร์ไหนไม่ save ไม่รับ ต้องเบอร์ที่เคย save กันไหม เออ เอาพี่บันเทิงจริงป่ะคือโอ้โหใครจะมานั่ง save เบอร์ใหม่ผมพี่เบอร์ใหม่ผมสรุปไอ้สัตว์กู save มึงมาบางคนนี่นะนี่มึงเปลี่ยนเบอร์ครั้งที่แปดแล้วเนี่ยนะ เออ กูไม่ได้มีหน้าที่มานั่ง save เบอร์พวกมึงนะเนี่ยพี่ผมเปลี่ยนเบอร์แล้วเออเออเออ ใช่ไหม คือมึงจะเปลี่ยนอะไรกันนักหนามึงหนีคดีแล้วมึงไม่จ่ายค่าเขาเรื่องไงหรือมึงอะไรทำไมต้องเปลี่ยนเบอร์บ่อยมึงไปทำความผิดอะไรไว้ไอ้พวกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อยๆนะผมไม่อยากจะคบด้วยนะมันพิรุธมันไม่ใช่มนุษย์ดีๆนะมนุษย์ดีๆเขาจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อยๆนะคุณว่าจริงไหม ผมเป็นคนคิดรายละเอียดนะ เฮ้ยนี่มึงเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนแปดเครื่องแล้วเนี่ยนะแปดหมายเลขแล้วเนี่ยนะไอ้สัตว์มึงต้องไปก่อคดีอะไรมาแน่ เออถ้าเปลี่ยนเพราะหมอดูมึงก็โทรไปหาหมอดูไม่ต้องมาหาผม เออเบอร์หายก็เปิดใหม่ได้อย่ามากระล่อนเด้อเบอร์หายก็ไปบอกแจ้งเบอร์หายเขาก็ให้ออกซิมใหม่เขายกเลิกซิมเก่า ไม่ต้องลงทะเบียนหลายรอบด้วย นะไอ้พวกนี้แม่ง พิรุธทั้งนั้นแหละ ผมไม่ชอบ เออเห็นไหม ไอ้พวกหนีเปลี่ยนเบอร์บ่อยๆเชื่อผมเนี่ยมันต้องทำความผิด ใครว่าจะเปลี่ยนเบอร์บ่อยๆนะ ผมใช้เบอร์นี้มาตั้งแต่ไหนจนไหนอะไรมีเบอร์นี่ผมใช้สมัย ผมอยู่เมืองไทยไปอยู่เมืองนอกใช้เบอร์เดิมเลยเออเห็นป่ะ อ้าว เลยเปลี่ยนทำไมวันนี้สรุปไม่ได้เรื่องได้ราวเนื้อหาไม่เข้าทีนะนะ เวลาอารมณ์ดีนะสมองก็ไปนู่นไปนี่เรื่อยนะสมองก็ซุกซน นะติดตามผมไม่ผิดคนหรอกครับ อืม ในรายการผมเจอเยอะไอ้พวกที่โทรมาเนี่ย พอถึงเวลานะเขาส่งผู้หลักผู้ใหญ่มาเจรจาก็อ่อนหมดนะคนไทยแต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าชาวบ้านนะไปเจอระดับบิ๊กๆดาวเต็มบ่าหรือว่าระดับข้าราชการสูง มาคุยมาเกลี้ยกล่อมใจก็ไม่อยากจะยอมหรอกแต่ก็กลัวนะเราก็ขี้เกียจเราก็ไปคุ้มครองเขาไม่ได้อีกใช่ไหม พอเราคุ้มครองไม่ได้เขาอันนี้เป็นภาระกูแล้วสิตอนนี้ ใช่ไหม จบจบแม่งนะกูก็เหนื่อยด้วยนะไกลก็ไกลมาบ่อยๆก็ไม่ไหวมันเป็นแบบนี้ประเทศ ดังนั้นพอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ไม่ต้องส่งให้เรื่องนี้มาถึงกูได้ไหม มันควรจะทำหน้าที่ นะตำรวจตัวดีแทนที่จะจับกุมดำเนินคดีเสือกไปดึงเรื่อง ลงบันทึกประจำวันมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก ยิ่งเหล็กมันต้องตีตอนร้อนๆยิ่งปล่อยยืดปล่อยยาวหลักฐานสูญหาย ใช่ไหมครับร่องรอยการถูกกระทำชำเราแม่ง ไปหาหมอตรวจก็ไม่เจออะไรแล้ว ใช่ไหมเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจมันต้อง เป็นต้นทานของความยุติธรรม ไม่ใช่วันๆแม่งตั้งแต่กล้องจับความเร็วไอ้ชิบหาย ประเทศมันนึง วันนี้ผมนึกบอกวันนี้ประเทศเราเนี่ยมันไม่มีเสาหลัก จะมีใครว่าที่ยืนไว้ประเทศนี้ต้องตรงไปตรงมาต่อไปนี้ ข้าราชการต้องดูแลประชาชนผิดต้องประหารไม่มีไม่มีใครกล้าพูดคำนี้เพราะไม่กลัวโดนตัวมันเอง แล้วถามประเทศนี้มันจะเจริญได้ไงจะพัฒนาได้ไง ระบบอุปถัมภ์ประเทศนี้ทำให้ประเทศแม่งเลวร้ายนะ แล้วยังมี คนไทยหลายๆคนที่เห็นดีเห็นงามกว่าคนที่ทำชั่ว เพราะตัวเองได้ประโยชน์ ถึงเขาจะเป็นคนชั่วขนาดไหนสารเลวขนาดไหนโกงกินชาติบ้านเมืองขนาดไหนแต่ถ้าเขาทำประโยชน์ให้ตัวเองตัวเองก็เคารพรักเขาได้ เออก็ประหลาดดีนะ ประหลาดนะประเทศนี้ มันนึกมีนักการเมืองเร็วๆเต็มประเทศไง เออเห็นไหม แล้วถ้าเกิดไม่มีใครลุกขึ้นมาช่วยกัน นะกวาดบ้าน บ้านมือนี้ก็สกปรกโสโครกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมบ่นจนผมเหนื่อย วันนี้ก็เลยต้องพยายามมากระตุ้นให้พวกเราทำมาหากิน พอมีเงินมันก็ไม่ต้องง้อใครเสียงก็ดังใช่ไหมแต่ไปเชียร์ให้คนจนลุกขึ้นสู้นี่แม่งยาก ท้องมันหิวอุดมการณ์ไม่มีหรอกครับ